ต่อไปเรื่องเซลล์เม็ดเลือดขาวนะคะ เป็นองค์ประกอบหนึ่งของเลือดอีกเช่นเดียวกันเนาะ ซึ่งทำหน้าที่ในการ เกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกันนะคะ ต่อสู้กับเชื้อโรคนะคะ และสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายนะคะ เพราะฉะนั้นเซลล์เลือดขาวเนี่ยจะมีหลายลักษณะด้วยกันนะคะ สร้างที่ ม้ามไขกระดูกนะคะ มีอายุอยู่ประมาณ 7-14 วัน หรืออาจจะมากกว่านี้ก็ได้เนาะ ถ้าไม่เจอแบบเชื้อโรคอะไรอย่างงี้นะคะ ซึ่งจะแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มด้วยกันนะคะ ก็คือกลุ่มที่ไม่มีแกรนูก็คือ 2 อันนี้ แกรนูคือลักษณะจุดๆๆแบบนี้ค่ะ อันนี้เราเรียกว่าเป็นแกรนู ถ้าย้อมสีแล้วเราจะเห็นนะคะ ซึ่ง 2 อันนี้เราจะเห็นว่ามันจะไม่มีเม็ดจุดๆๆนั้นนะคะ เราเรียกว่าเป็นชนิดที่ ไม่มี แกรนูนะคะ เป็นชนิดที่ไม่มีแกรนู นะคะ ได้แก่ 2 ชนิดก็คือโมโนไซต์กับลิมโฟไซต์นะคะ ซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดของโมโนไซต์กับลิมโฟไซต์เนี่ยเราจะไปเรียนอีกทีหนึ่งในเรื่องระบบภูมิคุ้มกันเนาะ แต่ว่าจะพูดถึงคร่าวๆก่อนก็คือถ้าเป็นโมโนไซต์นะคะ เขาจะมีนิวเคลียสรูป เราเรียกว่ารูปไต นะคะ มีนิวเคลียสรูปไต เราเรียกว่าเป็น kidney shape นะ ซึ่งโมโนไซต์เนี่ยนะคะ จะสามารถกำจัดเชื้อโรคได้ด้วยวิธีการ ฟาโก ไซโทซิสเนาะ การฟาโกไซโทซิสก็คือการจับ สิ่งแปลกปลอมด้วยวิธีการยื่นเท้าเทียมออกไป เช่น สมมติอันนี้เป็นสิ่งแปลกปลอมนะคะ เขาก็จะ ทำการแบบยื่นเซลล์นะคะ ออกไปล้อมรอบแบบนี้ นะคะ ยื่นเซลล์ออกไปล้อมรอบแล้วก็หลุดเข้ามาเป็นถุงเวคิโอที่มีสิ่งแปลกปลอมอยู่ข้างใน แบบนี้เราเรียกว่าการฟาโกไซโทซิสเนาะ นะคะ เราเรียกว่าทำหน้าที่แบบนี้ได้เนาะ โมโนไซต์นะคะ แล้วก็ลิมโฟไซต์นะคะ จริงๆแล้วนิวเคลียสเขาจะมีขนาดใหญ่นะคะ เกือบเต็มเซลล์ นะคะ นิวเคลียสกลมใหญ่นะคะ อีก 3 ชนิดนะคะ เป็นชนิดที่มีแกรนูนะคะ 3 ชนิดเป็นชนิดที่มีแกรนู ได้แก่นิวโทรฟิลนะคะ นิวโทรฟิลจะมีนิวเคลียสหลาย lobe นะคะ แบบนี้เราเรียกว่าเป็น lobe นะคะ เป็น lobe เป็น lobe อันนี้จะมีหลาย lobe นะคะ อาจจะเจอมากกว่านี้ก็ได้ อันนี้ชื่อนิวโทรฟิลนะคะ แล้วก็สามารถกำจัดเชื้อโรคด้วยวิธีการ ฟาโก ไซโทซิสเหมือนกันนะคะ สามารถจับ นิวโทรฟิลเป็นเซลล์เลือดขาวที่เจอได้บ่อยๆนะคะ ก็คือเขาจะลาดตระเวนไปทั่วๆในร่างกายของเรา ถ้าเจอปุ๊บเขาจะจัดการ phagocytosis ทันทีเลยนะคะ คนต่อมา eosinophil นะคะ eosinophil นะคะ จะกำจัดสิ่งแปลกปลอม ขนาดใหญ่ เช่น พยาธิ นะคะ เขาจะมีวิธีการกำจัดพยาธิในรูปแบบของเขานะคะ ถ้าเขาช่วยได้ อันต่อมาก็คือ basophil นะคะ basophil เนี่ยจะทำหน้าที่ในเรื่องของกระบวนการแพ้นะคะ การแพ้ของร่างกาย โดยการ หลั่งนะคะ ฮิสตามีน ออกมานะคะทำให้บริเวณนั้นเกิดการบวมแดงเป็นผื่นอะไรอย่างนี้นะคะ นี่คือหน้าที่ของ basophil เนาะส่วน lymphocyte นะคะ lymphocyte เดี๋ยวกลับมาพูดอีกนิดนึงว่าจะแบ่ง ออกเป็นชนิดT cell นะคะ แล้วก็ B cell มี 2 ชนิดนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูความสำคัญกันในเรื่องของ ระบบภูมิคุ้มกันนะคะ อันนี้คือ เซลล์เม็ดเลือดขาวนะคะทำหน้าที่สำคัญในระบบภูมิคุ้มกันเป็นอย่างมากเนาะซึ่งปริมาณเนี่ยอาจจะไม่ได้มีเยอะมากนะคะ เมื่อเทียบกับสัดส่วนของเซลล์เม็ดเลือดแดงนะคะ แต่ว่ามีความสำคัญมากๆ มีหลายรูปร่าง มีหลายหน้าที่ด้วย นะคะ ต่อมานะคะ อันต่อมาในเลือดก็คือเกล็ดเลือดนะคะ เกล็ดเลือดไม่ใช่เซลล์นะคะ นี่ที่จะย้ำเลยคือไม่ใช่เซลล์ นะคะ ไม่ใช่เซลล์ เป็นระยะหนึ่งของเซลล์เลือดแดงที่ถูกสร้างขึ้นมา แต่ว่าไม่ได้พัฒนาไปเป็นเซลล์เม็ดเลือดแดงนะคะ ก็เลยไม่ใช่เซลล์ ไม่มีสี ไม่มีนิวเคลียส นะคะ มีรูปร่างไม่แน่นอนนะคะ สร้างที่ไขกระดูก แล้วก็ไปทำลายที่ตับแล้วก็ม้าม หน้าที่สำคัญเลยก็คือทำให้เลือดแข็งตัวเมื่อเลือดออกมาจาก หลอดเลือดเนาะ ปกติแล้วเลือดของเราจะไหลอยู่ในหลอดเลือดตลอดเวลานะคะ ถ้าเกิดการฉีกขาดนะคะ ขนาดเล็กๆของหลอดเลือดฝอย เส้นเลือดฝอยเส้นเล็กๆมันแตกฉีกขาดนะ ก็จะมีเลือดไหลออกมานะคะ ก็เกล็ดเลือดก็จะสามารถช่วยทำให้เลือดไหลนั้นหยุดได้เนาะทีนี้มาดูว่า เขาต้องใช้อะไรบ้างในการทำให้เลือดนั้นหยุดนะคะ อย่างในรูปหนูจะเห็นว่าสีน้ำตาลน้ำตาลนะคะ คือตรงบริเวณเนี้ย นะคะ มันเกิดการฉีกขาดเกิดขึ้น เห็นไหม สีม่วงๆนะคะ ก็คือเกล็ดเลือด อันนี้คือเกล็ดเลือดนะคะ แล้วก็มีสีแดงก็คือเซลล์เม็ดเลือดแดง เมื่อตรงนี้เกิดการฉีกขาดนะคะ มันจะเกิดการตรงนี้ดูให้ดีนะ เป็น ข้อสอบด้วยนะคะ เมื่อมันเกิดการฉีกขาดนะคะ เซลล์เลือดเกล็ดเลือดที่มาเจอตรงที่มันฉีกขาด จะทำการเรียกเกล็ดเลือดเพื่อนๆคนอื่นมาด้วยนะคะ เรียกเกล็ดเลือดเพื่อนๆคนอื่นมา รวมทั้งเรียกใครมาอีก ในน้ำเลือดนะคะ เรามีแคลเซียมนะคะ เรียกแคลเซียมมา เรียกวิตามินเคมานะคะ แล้วก็ มากระตุ้น เนาะ เกล็ดเลือดที่เจอนะ เรียกเกล็ดเลือดเพื่อนๆมาเรียกวิตามินเคมา เรียกแคลเซียมมานะคะ เพื่อมากระตุ้นให้เอนไซม์นะคะ เอนไซม์เนี่ยไปบอกสารตัวนี้ ซึ่งก็อยู่ในเลือดของเราอยู่แล้วเดินไปเดินมานะคะ โปรทรอมบิน บอกให้โปรทรอมบินนะคะว่าตอนนี้กำลังเกิดเหตุการณ์หลอดเลือดมันฉีกขาดนะ โปรทรอมบินก็จะเปลี่ยนเป็นทรอมบิน ยังไม่พอนะคะทรอมบิน นะคะทรอมบิน ไม่ใช่ทอมบริน ไม่มีตัว R เนาะแสดงว่าไม่มีรอเรือ ทรอมบินนะคะทรอมบินก็จะไปเปลี่ยนโปรตีนอีกชนิดหนึ่งค่ะ ซึ่งก็คือเดินอยู่ในเลือดเช่นเดียวกัน ชื่อว่า ไฟบริโนเจน นะคะ ให้กลายไปเป็น ไฟบริน นะคะ แล้วไฟบรินเนี่ยจะเป็นเหมือนแบบตาข่าย นะคะจะเป็นเหมือนตาข่าย อย่างเงี้ยเป็นแผ่นโปรตีนนะคะเป็นตาข่ายโปรตีนแบบเนี้ยเขาก็จะไปปกคลุมใครที่อยู่ตรงบริเวณที่บาดแผลนั้นฉีกขาดเห็นไหมไฟบรินนะคะก็จะคลุมไปทั้งหมดเลยนะคะ จะคลุมไปหมดเลยเนี่ยจะคลุมไว้ก็เกิดการเป็นเหมือนลิ่มเลือดเกิดขึ้น นะคะใครบ้างที่ติดอยู่ตรงนั้นเซลล์เม็ดเลือดแดงที่เดินบังเอิญผ่านมานะคะก็จะถูกไฟบรินคลุมไปหมดเลยก็จะทำให้เลือดหยุดไหลได้อันนี้ใช้ได้ในกรณีที่หลอดเลือดฝอยเกิดการฉีกขาดเนาะแต่ถ้าเป็นแผลขนาดใหญ่นะคะก็ต้องอาศัยเรื่องของการเย็บแผลต้องไปหาหมอนั่นเองนะคะแต่ถ้าหลอดเลือดแดงหลอดเลือดขนาดเล็กฉีกขาดนะคะหลอดเลือดฝอยอะไรเงี้ยโดนมีดบาดหกล้มเข่าถลอกอะไรเงี้ยก็ทำล้างให้สะอาดแล้วก็สามารถเลือดสามารถหยุดไหลเองได้นะคะในกรณีที่เราไม่ได้เป็นโรคประจำตัวอื่นๆเนาะ อันนี้เน้นนะคะปัจจัยที่มีผลต่อการแข็งตัวของเลือดก็คือเกล็ดเลือดเองนะคะแคลเซียมเอยแล้วก็วิตามินเคอันนี้มีผลต่อการ แข็งตัวของเลือดทำให้เลือดหยุดไหลได้ นะคะอันนี้ก็ครบแล้วเนาะเรื่องของเลือดนะคะถ้าเร็วเกินไปหนูสามารถกด pause นะคะแล้วก็เขียนแล้วก็ค่อยดูได้นะคะ